ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงให้เราอย่า
ขอกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง มวลมหาชนทุกท่านที่อยู่ที่นี่ และพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน และท่านที่อยู่ที่หน้าจอ <coughs> ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องทุกท่าน เยอะมากเลยฮะโทรไปหา ผมถามถึงอาการ สารทุกข์สุขดิบและเมื่อวันที่ 29 ได้มีโอกาสมาร่วมเดิน นะฮะเดินระหว่างกลางทางก็เจอพี่น้องเยอะ ถามว่า หายหน้าไปไหน ทำไมไม่เห็นมาขึ้นเวทีทำไมไม่เห็นมาแจ้งข่าวให้กับพี่น้องได้ทราบ นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งพี่น้องหลายท่าน หายามาให้ต้มยาไทยๆมาให้รับประทาน2 เดือนกว่าครับที่พักฟื้นแต่ก็ยังไม่ปกติ 100% แต่คิดว่าช่วงนี้คิดว่า ไหวแล้ว สู้แล้วแล้วพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปได้แล้วครับ2 เดือนกว่านะครับ ไม่ได้หลบหน้าไปไหนและไม่ได้ถูกซื้อตัวใดๆทั้งสิ้นบางคนมีข่าวถามว่านายกสมาคมชาวนาสงสัยถูกซื้อตัวไปแล้วมีคนไปซื้อเหมือนกันครับแต่ผมไม่ขายผมขายให้ใครไม่ได้ชีวิตมอบให้กับในหลวงแล้วฮะไม่มีโอกาสที่จะไปขายให้ใครเด็ดขาดครับ กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องครับว่า เราได้ต่อสู้ระยะมาเป็นเวลานานผมเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่สบาย ไม่เคยขาดหน้าจอเลยอยู่หน้าจอบลูสกายตลอด แล้วติดตามข่าวสารมาตลอดแล้วพร้อมกันนั้นถึงจะขึ้นเวทีพูดไม่ได้ ผมพยายามที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดหลายๆจังหวัด ไปถามปัญหาไปดูปัญหาดูว่าพี่น้องเขาเกิดปัญหาแล้วจะแก้อย่างไรบ้างสิ่งเหล่านี้ฮะเราไม่ได้อยู่เฉย สิ่งเหล่านี้เราต้องร่วมกันช่วยกันแก้และช่วยกันทำ พี่น้องที่เคารพ ทุกท่านครับ เคยนึกถึงไหมครับว่าเมื่อคราวครั้งที่พรรคประชาธิปัตย์ ได้ขึ้นเป็นรัฐบาล ได้มีโครงการหนึ่งที่ท่านขึ้นมาคือโครงการประกันรายได้ แล้วทุกคนก็ไปโจมตีพรรคประชาธิปัตย์ ว่าการที่เปิดโครงการประกันรายได้ขึ้นมาเนี่ย ทำให้ต้องใช้เงินมาก ทำให้ราคาข้าวในสมัยนั้นประชาธิปัตย์ก็ตีไว้ต่ำเพียงแค่10,000 กว่าบาทเองราคากลางนะครับเสร็จแล้วมา พี่น้องชาวนาก็เดือดร้อนต้นทุนสูงก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปนานาต่างๆแล้วผมเองเนี่ยเป็นคณะกรรมการสมัยนั้นเป็นอนุคณะกรรมการ ท่านยันยงพวงราช เป็นปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็เป็นกรรมการอยู่ในนั้นด้วย ยันยงพวงราชชื่นชม ขอบคุณทางพรรคประชาธิปัตย์ชื่นชมหลายสิ่งหลายอย่างในขณะที่นั่งเป็นปลัดในโครงการของการประกันรายได้ในสมัยนั้น แล้วพอมาถึงตอนนี้ท่านเห็นยันยงเป็นยังไงครับ หน้ามือเป็นหลังมือ เมื่ออยู่ประชาธิปัตย์พูดชื่นชมพูดสรรเสริญพูดเยินยอพอมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์มาอยู่เพื่อไทยพูดไปอีกแบบหนึ่งหน้ามือเป็นหลังตีนเลย มันคบไม่ได้จริงๆให้ของพวกนี้ คบไม่ได้จริงๆครับ แล้วเสร็จมาวันที่ผมไปออกรายการสรยุทธ์บอกว่าจะเชิญผมไปออกรายการ เรื่องเด่นเย็นนี้ผมว่าจะออกกับใคร ทีแรกจะออกให้กับไอ้ณัฐวุฒิบอกคนอย่างนี้ผมไม่ออกรายการและไม่คุยด้วย ศักดิ์ศรีมันไม่เท่ากัน บอกเอารัฐมนตรีในรัฐบาลนะคนหนึ่งคนใดก็ได้เอามา จะเป็นกิติรัตน์ จะเป็นนิวัฒน์ธรรมรงค์ จะเป็นยันยงก็ได้มาเลยหรือจะมาทีเดียว3 คนก็ได้ออกรายการด้วยกันผมสู้ทั้งนั้น เพราะเรามีความจริง เรามีเหตุมีผลผมอยู่กับพี่น้องชาวนาช่วยเหลือพี่น้องชาวนาดำเนินการที่ทำอย่างนี้จะพัฒนาชาวนามา10 กว่าปีแล้วครับพ่อแม่พี่น้องผมไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้ไม่มีเบี้ยเลี้ยงไปไหนค่าน้ำมันต้องควักเติมเองฉะนั้นที่ผมหายหน้าไป2 เดือน มีกระแสข่าวออกมาก็เลยแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องฟังนี้ว่าผมเนี่ยถูกซื้อตัวไปแล้วด้วยเงิน5 ล้าน ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้วออกไปอยู่ประเทศลาวแล้ว เงินทับสบายแล้วไม่กลับมาแล้วมันน่าอดสูใจจริงๆรัฐบาลชุดนี้ครับ แม้แต่ตัวชาวนาเองแม้แต่คนที่ช่วยชาวนาเองมันยังไม่เว้นนะหาเรื่องใส่ร้ายให้พวกเรามาทะเลาะกันเองผมบอกพ่อแม่พี่น้องเลยถ้าฟังข่าวอย่างนี้แล้วอย่าเชื่อโดยเด็ดขาดไม่มีใครที่จะซื้อเตือผมได้นะครับฉะนั้นโครงการประกันรายได้ที่ทำในสมัยนั้นผมเองเป็นคณะอนุกรรมการอยู่ด้วยผมก็เลยบอกว่าโครงการบอกท่านไตรรงค์สุวรรณคีรี ซึ่งเอาผมไปช่วยเป็นที่ปรึกษาเอาไปช่วยกันที่วางแผนที่จะช่วยชาวนาอย่างไรที่จะให้ ขายข้าวแล้วไม่ขาดทุนขายข้าวแล้วมีกำไรผมเองก็บอกว่า ต้นทุนของชาวนาจริงๆ ก็ไม่ได้สูงมากมายนักผมก็เลยบอกว่า ขอให้ทาง รัฐบาลหรือของพรรคประชาธิปัตย์คิดใหม่แล้วก็มาร่วมกันพัฒนา เอา เงินที่ชาวนาจะได้ขายข้าวแล้วเนี่ย ขอให้ได้สุทธิ ตันละ 10,000 บาท นะให้ได้สุทธินะครับตันละ1 บาทพี่น้องชาวนาก็จะอยู่ได้ ไม่ต้องไปลำบากยากเย็นแล้วก็งบประมาณที่จะใช้ในการค่าใช้จ่ายในโครงการที่จะช่วยเหลือชาวนา ก็ไม่ต้องใช้มากถึงขนาดนี้เมื่อสมัยพรรคประชาธิปัตย์ที่จัดการและทำการเรื่องโครงการประกันรายได้ เงินใช้เพียงแค่ 60,000 กว่าล้านเท่านั้นเอง 60,000 กว่าล้านครับพ่อแม่พี่น้องชาวนาได้กันทุกทั่วหน้าคนที่ทำนา1 ไร่ ได้ข้าว1 ตัน ถ้าไปขึ้นทะเบียนเสร็จแล้วถามว่าตรงนี้ชาวนาได้อานิสงส์ไม่ได้ เพราะรัฐบาลประกันไว้ ถ้าประกันไว้ที่ 12,000 ชาวนาขายข้าวได้ 9,000 รัฐบาลก็จะชดเชยให้ ตันละ 3,000 บาท จากในราคาประกันที่ไม่นั้นแล้วชดเชยให้กับชาวนาเพราะฉะนั้นคนที่ทำนา1 ไร่หรือทำนาที่ได้ข้าว1 ตันท่านก็จะได้เงินชดเชย 3,000 บาทโดยเฉพาะพี่น้องภาคอีสานที่ทำนาน้อยพื้นที่น้อยและจำนวนที่ข้าวมาได้ไม่มากท่านก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยผมเดินทางไปทางภาคอีสานไปเยี่ยมภาคอีสานในสมัยนั้นพี่น้องภาคอีสานก็บอกมาตลอดเวลาว่าท่านนายก ช่วยบอกรัฐบาลหน่อยได้ไหมขอให้ ช่วยบอกรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะ บอกหน่อยได้ไหมให้เลิกโครงการรับจำนำแล้วเอากลับมาทำเป็นการประกันรายได้เพื่อที่ชาวนาจะไม่เดือดร้อนและชาวนาจะได้เงินโดยทั่วถึงเงินที่ออกไปจากรัฐบาลจะไปถึงมือชาวนาโดยตรง ที่ถึงมือชาวนาโดยตรงอะไรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านขายข้าวเกี่ยวข้าวแล้ว สมมุติว่าในวันที่1ท่านดำหว่านลงไปวันที่30ท่านจะต้องเกี่ยว ในระเบียบการปฏิบัติโครงการประกันรายได้นั้นหลังจากเกี่ยวแล้วได้7 วัน ที่เอาข้าวไปขายลงสีแล้วก็ไปแจ้งทางธกส.และเปิดสมุดไว้ จาก7 วันแล้วเนี่ยทางธกส.ก็มาดูว่าในกอเนี่ย ได้เริ่มทำนาเดือนนี้ เกี่ยวตรงนี้กำหนดเลยแล้ว7 วันธกส.ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้กับพี่น้องชาวนาเองโดยไม่ต้องมีใบประทวนโดยไม่ต้องไปทำอะไรมากมายสิ่งเหล่านี้ สะดวกแก่พี่น้องชาวนาที่ทำนาที่จะขายข้าวและที่อีกประการสะดวกได้ไหมฮะเกี่ยวข้าวแล้ว ไม่ต้อง ลำบากเกณฑ์จะไปขายที่ไหนก็ได้ลงสีใครก็ได้ที่เขารับซื้อจะไปขายต่างประเทศเองก็ได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งรัฐบาลโครงการมีโครงการก็จะดูแลนะโดยที่ไม่มีการ กำหนดขอบเขตในการขายสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พี่น้องชาวนาไม่ต้องกังวลไม่ต้องทุกข์ร้อนว่าตัวโรงสีจะไม่รับกลัวโรงสีจะไม่ซื้อไม่ต้องเมื่อโรงสีซื้อไปแล้วความสะดวกสบายอย่างหนึ่ง โรงสีซื้อไปแล้วก็ไปแปรรูปแปรรูปเสร็จแล้วโรงสีก็จะไปส่งให้ผู้ส่งออกหรือผู้ส่งออกจะมาซื้อโดยตรง กับโรงสีก็ไม่มีปัญหา หนึ่งที่เราต้องประหยัดเงิน ในการที่ใช้จ่ายในโครงการประกันรายได้หนึ่ง ไม่ต้องไปจ้างโรงสีแปรรูป ไม่ต้องไปจ้างเจ้าหน้าที่ไปจ้างตัวแทนเกษตรกรทั้งหลายเข้าไปดูแลและควบคุมไม่ต้องไปจ้างตำรวจคอยไปดูที่ว่ามันผิดหรือถูกแล้วข้อสำคัญไม่ต้องไปจ้างโกดังที่จะต้องเสียเงินมากๆในการเก็บข้าวฉะนั้นพอข้าวออกไปพี่น้องเอาไปขายที่โรงสีเสร็จปั๊บโรงสีแปรรูปสภาพเสร็จเรียบร้อย พี่น้องผู้ส่งออกนะครับท่านที่ส่งออกสามารถจะซื้อข้าวเข้าไปสู่ในตลาดต่างประเทศได้โดยที่ไม่ต้องกังวลข้าวก็จะไม่ตก อยู่ในประเทศไทยทำให้พี่น้องชาวนา ทำนาแล้วขายข้าวแล้วข้าวจะไม่ถูกกักจะไม่ต้องมาเน่าจะไม่ต้องมาเหม็นจะไม่ต้องไปเสียค่าโกดังไม่ต้องไปเสียค่าแปรรูปและไม่การที่จะเอาข้าวจากประเทศนอกมาสวมสิทธิ์ก็สวมไม่ได้สิ่งเหล่านี้มันเป็นบอกสิ่งให้เห็นว่าการใช้เงินในโครงการประกันรายได้ มันเป็นการที่จะให้เงินตัวนี้ถึงมือชาวนาโดยตรงไม่ต้องไปผ่านข้าราชการไม่ต้องมีใบอะไร ธนาคารธกส.จะเป็นผู้โอนเงินเข้าบัญชี ท่านแจ้งไว้ว่าทำนา10 ไร่ได้ข้าว10 ตันพอถึงเวลาแล้วท่านเกี่ยวข้าวไปแล้วทางธกส.ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้แก่ท่านไปเลยถ้ารัฐบาลประกันไว้ที่ 12,000 พี่น้องได้ข้าว10 ตันแต่ขายข้าวได้ 9,000 รัฐบาลจะชดเชยให้อีก 3,000 3,000 ถ้า10 ตันรัฐบาลก็ชดเชยให้อีก 30,000 นะใช่ไหมครับถ้า 3,000 10 ตันก็เป็น 30,000 นี่คือถึงมือชาวนาโดยตรง แต่ในโครงการประกันรายได้ มีพูดกันมาเยอะแล้วก็มีชี้แจงกันไปจนเยอะพ่อแม่พี่น้องจนบางทีจำกันไม่ได้แล้วผมก็เลยขอย้อนนิดนึงว่า ในโครงการรับจำนำเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องจะทำนาต้องไปขึ้นทะเบียนทำประชาคมแล้วก็ต้องแจ้งจำนวนก่อนที่จะขายข้าว ก็ต้อง ไปขึ้นทะเบียนแล้วมีใบรับรองไปขายที่โรงสีถ้าไม่มีใบรับรองจะไปขายที่โรงสีโรงสีไม่รับ แล้วจะขายในโรงสีได้ก็ต้องโรงสีที่อยู่ในขอบเขตที่กำหนดจะไปขายนอกขอบเขตจะไม่ได้ฉะนั้นเวลาบางทีชาวนาเอาข้าวไปขายถึงเวลาข้าวที่มันมีปัญหาข้าวเปียกเสร็จโรงสีที่บางโรงก็จะกดราคาพ่อค้าบางคนก็จะถือโอกาสที่ให้ตีราคาให้ต่ำที่สุดเพราะเขาว่าไงครับปิดประตูตีแมวถ้าไม่ขายก็ขนกลับไปสิ่งเหล่านี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับพี่น้องชาวนาที่จะต้องขนข้าวไปนั้น ต้องจ้างรถไปด้วย เสียค่ารถไปด้วยตันละ200 บาท นะครับแล้วจะให้ขนกลับอีก ไอ้เจ้าของรถมันก็คิดค่าขนกลับอีกผมถามอย่างนี้เป็นไปไม่ได้ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ชาวนาในโครงการรับจำนำเราถูกเอารัดเอาเปรียบตั้งแต่ต้นมาสิ่งทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นพอเสร็จแล้ว ถ้าเกี่ยวข้าวเราเข้าโรงสีแล้ว เอาเข้าไปเข้าโครงการรับจำนำ ถึงโรงสีแล้ว ก็จะมีใบรับรองออกมา3 วันจะได้รับใบประทวน ใบประทวนจากโรงสีที่จะให้แล้วพอรับใบประทวนจากโรงสี3 วัน 7 วัน พ่อแม่พี่น้องที่เอาข้าวไปขายนั้นก็จะได้รับเงินจากธ.ก.ส.นี่เป็นระเบียบการปฏิบัติจะเลยไปบ้าง12 วัน 13 วัน 15 วันชาวนาเราก็ไม่เคยบ่นแต่ทีนี้ เหตุปรากฏการณ์และสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเดี๋ยวนี้ มันไม่ใช่7 วันมันไม่ใช่10 วันมันไม่ใช่15 วันมันไม่ใช่1 เดือนแล้วถ้า1 เดือนนี่ชาวนาเราไม่เดือดร้อนอดทนได้สู้ได้รอได้ แต่พอมาถึงตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันเป็น 4-5 เดือน 6 เดือนแล้วพ่อแม่พี่น้องครับเห็นไหมครับว่าสิ่งที่รัฐบาลให้ ในโครงการรับจำนำที่ 15,000 แต่ชาวนาไปขายจริงๆเราขายข้าวสด เราขายไม่ได้ 15,000 ขายได้อยู่ที่สูงสุดแค่ 12,500 แล้วก็ 11,000 12,000 บางที่อยู่ที่ 10,000 เท่านั้นแต่ในราคาโครงการรับจำนำตีไว้ที่ 15,000 ถ้าขายได้ 12,000 อีก 3,000 มันไปไหนครับพ่อแม่พี่น้อง เงิน 3,000 มันไปไหน รัฐบาลเอาไปไว้ที่ไหนไม่เคยแจ้งแต่ชาวนาได้ไปเท่านี้เอง ถ้าขายได้ 10,000 ชาวนาก็ได้แค่ 10,000 แต่เงินอีก 4,000 มันไปไหนในโครงการรับจำนำที่ตั้งไว้ 15,000 และสิ่งเหล่านี้ผมอยากให้พี่น้องทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวนาทุกท่านตอนนี้เราต้องตื่นรู้ตอนนี้เราต้องมาวิเคราะห์ตัวเองแล้วว่าสิ่งที่แล้วมาที่เราอยากจะได้ในราคาดีๆอยากจะได้ให้ที่เราหมดหนี้หมดสินอยากจะให้ครอบครัวอยู่สุขสบายอยากให้ลูกหลานมีเรียนหนังสือที่ดีตอนนี้เป็นบทเรียนและเป็นปัญหาเป็นสิ่งที่เราจะต้องจดจำในประวัติศาสตร์ไปชั่วชีวิตว่ารัฐบาลชุดนี้เริ่มต้นตั้งแต่การหาเสียงหลอกลวงพวกเราแล้วว่าจะให้มีการจำนำทุกเม็ด ในราคาที่ 15,000 นะเสร็จแล้วก็ทุกอย่างทำเองหมดแล้วก็รับเงินไปเอาข้าวไปขายเองนะแล้วเสร็จแล้วเงินก็ไม่เข้า ในส่วนที่ รัฐบาลตั้งงบประมาณไม่เอาเข้างบประมาณไม่ในเข้าคลังเสร็จแล้วเงินนี่มันออกไปไหน มีการตรวจสอบมีการชี้แจงถึงความผิดทุกสิ่งทุกอย่างที่ปปช.ทำมานั้นผมบอกพ่อแม่พี่น้องเลยว่า ถูกทุกเรื่อง แล้วก็เป็นข้อมูลที่จริงทุกเรื่องแต่รัฐบาลชุดนี้ มันหน้าด้านหน้าทนแล้วก็ไม่ยอมฟังเอาสิ่งที่จริงๆมาคุยกันตะหลบตะแรงหลบไปหลบมาหลบมาหลบไปสิ่งเหล่านี้พี่น้องเราเดือดร้อนที่เดือดร้อนนะครับไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวนาอย่างเดียว ผมเองไปต่างจังหวัดพักที่หายตัวไปเนี่ยไปหลายจังหวัดมาก ไปถามพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวไปถามแม่ค้าของชำไปถามที่คนขายของชำเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะหารายได้ไว้เลี้ยงครอบครัว ในแต่ละจังหวัดที่ต่างๆร้านค้าต่างๆ ทุกร้านบ่นกันเลยว่า ขายของไม่ได้ ขายของไม่ดี ตอนนี้ครอบครัวแย่ลูกจะเรียนหนังสือก็ไม่มีสตังค์เสร็จแล้วเพราะอะไรผมถามเพราะอะไรล่ะ เพราะชาวนาไม่ได้รับสตังค์โครงการรับจำนำนี่นะครับไม่ใช่กปปส.ไม่ มา ปิดแล้ว รัฐบาลไม่ได้สามารถจะเอาเงินมาจ่ายชาวนาได้เพราะรัฐบาลมันโกง และไม่ให้สตังค์ชาวนาเราจึงไม่มีสตังค์มาใช้จ่ายให้กับพี่น้องชาวนา นะครับถ้าเงิน 130,000 ล้านมีเงินออกมาผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ได้เลยว่า ประเทศไทยพี่น้องชาวนาคน แรงงานแล้วก็ร้านเล็กรายน้อยมันจะมีเงินหมุนเวียนเศรษฐกิจของเราจะอยู่ได้อย่างสมบูรณ์แน่นอนถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลยิ่งลักษณ์ หรือคณะรัฐบาลชุดนี้ทั้งหมด ลาออกไปเลยถ้าเห็นแก่ประเทศชาติถ้าเห็นแก่ประชาชนถ้าเห็นแก่ที่ความเจริญที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าแล้วท่านลาออกไปผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านลาออกไปไม่ถึงเดือน พี่น้องชาวนาครับที่อยู่ในบ้านผมบอกให้ตรงนี้และยืนยันเลยว่าไม่ถึงเดือน เงิน 130,000 ล้าน จะออกมาแล้วก็จะเอาเงินตัวนี้ไปชดใช้ให้กับพี่น้องชาวนาที่มีใบประทวนและไม่ได้สตังค์ท่านจะได้รับสตังค์อย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยขอฝากว่าพี่น้องชาวนาที่อยู่ทางบ้านพี่น้องที่อยู่ทางบ้านผมเองไปคุยกันหลายเจ้าแล้วบางคนมาถามผมว่าเมื่อไหร่จะได้สตังค์ผมก็เลยย้อนตอบว่าเราเคยไปช่วยกันไหม เราเคยไปต่อสู้บ้างหรือยัง ที่จะอยากได้สตังค์ตรงนี้ตอนนี้ก็ต่อสู้เพื่อที่ได้สตังค์มาชาวนาบางคนบอกว่า ไม่เคยไป เพราะอะไร ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่ากันแล้วบางคนตอบว่าเพราะไม่มีสตังค์เป็นค่ารถหลายสิ่งหลายอย่างเหตุผล ที่ขึ้นมาตรงนี้ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ผมเองเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงไปเจอกับพี่น้องหลายๆจังหวัดแล้ว ลูกหลานตอนนี้หนังสือขึ้นอีกเท่าไหร่เสื้อผ้านักเรียนขึ้นอีกเท่าไหร่ถามว่าจำเป็นพ่อแม่พี่น้อง นะครับที่มีลูกมีหลานจำเป็นที่ต้องซื้อเสื้อผ้าไหมจำเป็นที่ต้องซื้อหนังสือไหมแล้วค่าใช้จ่ายในการศึกษาจำเป็นต้องใช้ไหม จำเป็นต้องใช้แม้ตัวเองจะอดข้าวแม้ตัวเองจะลำบากขอให้ลูกได้เรียนหนังสือขอให้ลูกได้มีความรู้ได้เป็นบุคคลที่ฉลาดต่อไปในวันข้างหน้าท่านยอมลำบากทุกอย่างแต่รัฐบาลชุดนี้มันไม่เคยเห็นถึงความลำบากไม่เคยเห็นถึงความทุกข์ยากกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่หาเช้ากินค่ำทุกอาชีพ เงินเดือนขึ้นมา300เป็นค่าแรงเสร็จแล้ว ของที่มันขึ้นมันเกินค่าแรงถามว่าชาวนาได้ประโยชน์อะไรไหม ท่านเปิดโครงการรับจำนำข้าว 15,000 บาท ท่านเชื่อหรือไม่ครับสมัยโครงการรับจำโครงการประกันรายได้ ราคาค่าเช่านาอยู่ที่ประมาณ800 บาทถึง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับชาวนาก็ไม่เดือดร้อนค่าปุ๋ยก็ยังอยู่คงปกติค่ายาอยู่คงปกติแต่ว่าพอขึ้นราคาข้าวในโครงการรับจำ 15,000 บาท ค่าเช่านาจาก800ขึ้นมา 1,500 จากค่าเช่านาที่ขึ้นมา 1,000 ขึ้นเป็น 2,000 บางทีขึ้นเป็น 2,500 สิ่งเหล่านี้ใจเห็นว่า กับที่การท่านขึ้นราคาโครงการรับนำขึ้นราคาข้าวกับไอ้ของที่มันขึ้นมามันคุ้มกันไหมค่าปุ๋ยขึ้นมาอีกกี่เปอร์เซ็นต์ค่ายาขึ้นมาอีกกี่เปอร์เซ็นต์ค่าจ้างขึ้นมาอีกกี่เปอร์เซ็นต์สิ่งนี้ไม่ได้สร้างความอยู่ดีมีสุขไม่ได้สร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นเลยผมเองในฐานะนายกสมาคมเนี่ยเคยเรียกร้องแล้วเคยทำหนังสือไปถึงรัฐบาลชุดนี้นะครับว่า ท่านจะต้องมีสวัสดิการชาวนาเพื่อช่วยเหลือชาวนาคนที่มีอายุมากผู้แก่ผู้เฒ่า เมื่อตอนปลายแล้วเนี่ยให้เขามีชีวิตที่ดีบ้างหรือมีเงินที่จะช่วยเขาให้ดีขึ้น เสนอเสร็จแล้วรับเรื่องไปเสร็จหรือทำแล้วกระทั่งป่านนี้ยังไม่เคยนำมาเสนอต่อไปเลยแล้วอีกประการหนึ่งผมเสนอไปว่า พี่น้องชาวนาทำนาอยู่กับภัยอันตรายทั้งนั้นสารเคมีต่างๆเป็นภัยและมีการดูดซึมผมบอกว่าควรจะให้มีกำหนดการ ที่ให้พี่น้องชาวนาเนี่ยออกไปตรวจร่างกายปีละ3 ครั้งโดยฟรีทุกโรงพยาบาลที่ไหนได้เพื่อป้องกันเครื่องดูดซึมเพื่อป้องกันอันภัยอันตรายที่เกิดขึ้นจากการทำนาเพราะพี่น้องทำนานั้นใช้สารเคมีตลอดฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราเสนอและรัฐบาลไม่เคยแก้รัฐบาลไม่เคยทำฉะนั้นผมบอกเลยว่าพี่น้องชาวนาต่อไปนี้เราต้องมารวมตัวเราต้องมาแก้และมาช่วยกันทำไม่ว่าพี่น้องจะเป็นเสื้อสีอะไร เราต้องรวมว่าเราคือคนไทยมีในหลวงคนเดียวกันถ้าเราไม่ทำวันนี้โอกาสนี้แล้วเราจะไม่มีโอกาสได้ทำอีกต่อไปฉะนั้นผมขอ อวยพรให้พี่น้องพ่อแม่ทุกท่านทั้งประเทศไทยพี่น้องที่อยู่บ้านจงลุกขึ้นมาแล้วจงตื่นขึ้นมาสู้กันอีกไม่กี่วันเราชนะแน่นอนขอให้ทุกท่านมีความสุขครับทุกท่านครับ
ปรบมือให้กับพี่ประสิทธิ์บุญเฉยนะครับนายกสมาคมชาวนาข้าวไทยครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับจะได้อยู่ร้องเพลงชาติร่วมกันด้วยนะครับ
อีก2 นาทีนะครับ ก็เรียนเชิญผู้มีเกียรติแล้วก็แกนนำนะครับ ร่วมกันร้องเพลงชาติ